แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่ 1 เรื่องแห่งพระเทวทัต หน้า 131 ตั้งแต่เทวทัตตัสสาปิกัมมังเนวตถารัญโยมาราปิตัตตาเป็นต้นไป กัมมังอันว่ากรรมเทวทัตตัสสาปิแม้ของพระเทวทัตปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้วอโหสิได้เป็นแล้วเทวทัตเตนะนาราคิริหัตถิโนวิสัชชิตตาขีตตาเพราะความที่นาราคิริหัตถิโนแห่งช้างชื่อว่านาราคิรีเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตวิสัชชิตะขีดปล่อยแล้วเทวทัตเตนะนาราคิริหัตถิโนวิสัชชิตตาเพราะความที่แห่งช้างชื่อว่านาราคิรีเป็นสัตว์อันพระเทวทัตปล่อยแล้วยถาฉันใดกัมมังอันว่ากรรมเทวทัตตัสสาปิแม้ของพระเทวทัตปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้วอโหสิได้เป็นแล้วเทวทัตเตนะรัญโยมาราปิตตาขีดตตาเพราะความที่รัญโยแห่งพระราชาเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตมาราปิตะขีดให้สวรรคตแล้วเทวทัตเตนะรัญโยมาราปิตตาเพราะความที่แห่งพระราชาเป็นผู้อันพระเทวทัตให้สวรรคตแล้วตถาฉันนั้นนะหามิได้เอวะนั่นเทียวกัมมังอันว่ากรรมเทวทัตตัสสาปิแม้ของพระเทวทัตปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้วอโหสิได้เป็นแล้วเทวทัตเตนะวัฏกานังปโยชิตตาขีตตาเพราะความที่วัฏกานังแห่งนายขมังธนูทั้งหลายเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตปโยชิตะขีดประกอบแล้วเทวทัตเตนะวัฏกานังปโยชิตตาเพราะความที่แห่งนายขมังธนูทั้งหลายเป็นผู้อันพระเทวทัตประกอบแล้วตถาฉันนั้นนะหาไม่ได้กัมมังอันว่ากรรมเทวทัตตัสสาปิแม้ของพระเทวทัตปากตังเป็นกรรมปรากฏแล้วอโหสิได้เป็นแล้วเทวทัตเตนะศิลายะปวิทัตตาขีตตาเพราะความที่ศิลายะแห่งศิลาเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตปวิทะขีดกลิ้งแล้วเทวทัตเตนะศิลายะปวิทัตตาเพราะความที่แห่งศิลาเป็นของอันพระเทวทัตกลิ้งแล้วตถาฉันนั้นนะหาไม่ได้หิก็ตถาในการนั้นมหาชโนอันว่ามหาชนอากาสิได้กระทำแล้วโกลาหลังซึ่งความโกลาหลอิติว่าราชาปิแม้อันว่าพระราชาเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตเอวะนั่นเทียวมาราปิโตให้สวรรคตแล้ววัฏกาปิแม้อันว่านายขมังธโนทั้งหลายเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตปโยชิตาประกอบแล้วศิลาปิแม้อันว่าศิลาเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตปวิทากลิ้งแล้วปณะก็อิธานิในการนี้นาราคิริอันว่าช้างชื่อว่านาราคิรีเตนะเทวทัตเตนะอันพระเทวทัตนั้นวิสัชชาปิโตให้ปล่อยแล้วราชาอันว่าพระราชาคเหตวาวิจรติย่อมทรงเที่ยวคบปุคลังซึ่งบุคคลปาปังผู้บาปเอวรูปังนามะชื่อผู้มีอย่างนี้เป็นรูปอิติดังนี้ ราชาว่าพระราชาสุตวาฟังแล้วกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าว มหาชนะสะของมหาชน ราชปุริเสยังราชบุรุษทั้งหลายหราเปตวาทรงให้นำไปแล้ว ทาลิปากะสตานิซึ่งร้อยแห่งสำรับทั้งหลายปัญจห้าณอัคมาสิไม่ได้เสด็จไปแล้ว อุปฐานังสู่ที่เป็นที่บำรุงตัสสะเทวทัตตัสสะของพระเทวทัตนั้นปุณะอีก นาคราปิชนาชนานว่าชนทั้งหลายนาคราปิแม้ผู้อยู่ในเมืองณอัทังสุไม่ได้ถวายแล้ว อาหารวัตถุซึ่งอาหารวัตถุภิกขามตังปิแม้สักว่าภิกษา เทวทัตตัสสะแก่พระเทวทัตอัสสะนั้น อุปคตัสสะผู้เข้าถึงแล้วกุลังซึ่งตระกูล โสเทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตนั้น ปริหีนลาภสกการโรผู้มีลาภและสักการะอันเสื่อมรอบแล้ว โกหันเยนะชีวิตุกาโม ชีวิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเป็นอยู่ โกหันเยนะด้วยความเป็นแห่งการหลอกลวง หุตวาเป็น อุปสังกมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วสัทธารังซึ่งพระศาสดา ยาจิตวาทูลขอแล้ววัตถุนี้ซึ่งวัตถุทั้งหลายปัญจห้าภควตาปฏิคิโต ปฏิคิโตผู้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิคิโตทรงห้ามแล้วภควตาปฏิคิโตผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้ามแล้วอิติว่าเทวทัตตะดูก่อนเทวทัตอลังอันว่าอย่าเลย โยภิกขุอันว่าภิกษุใดอิจฉติย่อมปรารถนา โสภิกขุอันว่าภิกษุนั้น อารัญญโกเป็นผู้มีอันอยู่ในป่าเป็นปกติ โหตุจงเป็นเถิด อิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วอิติว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลาย วจนังอันว่าคำกัสสะของใคร โสภนังเป็นคำงามโหติย่อมเป็นวจนังอันว่าพระดำรัสตถาคตัสสะของพระตถาคตเจ้า โสภนังเป็นคำงามโหติย่อมเป็นกิงหรือ อุทาหุหรือว่าวจนังอันว่าคำมะมะของเราโสภนังเป็นคำงามโหติย่อมเป็น หีก็อหังอันว่าเราวัฏามิย่อมกล่าว เอวังอย่างนี้ อุกัตถวเสนะด้วยอำนาจแห่งวัดอันอุกฤษอิติว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ สาธุดังข้าพระองค์ทูลขอวโรกาสภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายอรัญญิกาเป็นผู้มีอันอยู่ในป่าเป็นปกติ อัตสุพึงเป็นยาวชีวังสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งชีวิต ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายปิณฑปาติกาเป็นผู้มีอันเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตเป็นปกติ อัตสุพึงเป็นยาวชีวังสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งชีวิต ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย ปังสุกูลิกาเป็นผู้มีอันทรงไว้ซึ่งผ้าบังสุกุลเป็นปกติ อัตสุพึงเป็นยาวชีวังสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งชีวิต ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายรุกขมูลิกาเป็นผู้มีอันอยู่ที่โคนแห่งต้นไม้เป็นปกติ อัตสุพึงเป็นยาวชีวังสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งชีวิต ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายณขาไทยยุงไม่พึงฉัน มัชฌมังสังซึ่งปลาและเนื้อยาวชีวังสิ้นการกำหนดเพียงไรแห่งชีวิ ตอิติดังนี้อิติดังนี้วัตวากล่าวแล้วอิติว่าโยภิกขุอันว่าภิกษุใดมุจจิตุกาโมเป็นผู้ใคร่เพื่ออันพ้นทุกขาจากทุกโหติย่อมเป็นโสภิกขุอันว่าภิกษุนั้นอาคัจฉตุจงมาสัตถิงกับมยาด้วยเราอิติดังนี้ปกามิหลีกไปแล้วเอกเจภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายบางพวกนวปพชิตาผู้บวชแล้วใหม่มันทพุทธิโนผู้มีความรู้น้อยสุตวาฟังแล้ววัจนังซึ่งคำตัสสะเทวทัตตัสสะของพระเทวทัตนั้นวัตวากล่าวแล้วอิติว่าเทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตอาหากล่าวแล้ววัจนังซึ่งคำกัลยาณังอันงามมยังอันว่าเราทั้งหลายวิจริสามะจากเที่ยวไปสัตถิงกับเอเตนะเทวทัตเตนะด้วยพระเทวทัตนั่นอิติดังนี้อเหสุงได้เป็นแล้วเอกโตโดยความเป็นอันเดียวกันสัตถิงกับเตนะเทวทัตเตนะด้วยพระเทวทัตนั้นวะเทียวโสเทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตนั้นสัตถิงกับภิกขุหิด้วยภิกษุทั้งหลายปัญจสเตหิผู้มี105เป็นประมาณชนังยังชนโลขับปสันนางผู้เลื่อมใสแล้วในวัตถุอันเศร้าหมองสัญญาเป็นโตให้รู้พร้อมอยู่วัตถุหิด้วยวัตถุทั้งหลายปัญจห้าเตหิเหล่านั้นอัญญมัญยังยังกันและกันวิญญาเปตวาให้ขอแล้วกุเลสุในตระกูลทั้งหลายพุนชันโตบริโภคอยู่ปรักกมิตะเกียกตะกายแล้วสังฆเพทายะเพื่ออันทำลายซึ่งสงฆ์อิติด้วยประการฉนี้โสเทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตนั้นภควตาปุถโธปุถโธผู้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าปุถโธตรัสถามแล้วภควตาปุถโธผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามแล้วอิติว่าเทวทัตตะดูก่อนเทวทัตกิระได้ยินว่าตวังอันว่าเธอปรักกมสิย่อมตะเกียกตะกายสังฆเพทายะเพื่ออันทำลายซึ่งสงฆ์จักกเพทายะเพื่ออันทำลายซึ่งจักสัจจังจริงหรืออิติดังนี้วัตวาทูลแล้วอิติว่าภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าอหังอันว่าข้าพระองค์ปรักกมามิย่อมตะเกียกตะกายสังฆเพทายะเพื่ออันทำลายซึ่งสงฆ์จักกเพทายะเพื่ออันทำลายซึ่งจักจริงอิติดังนี้ภควตาวัทิโตปิวัทิโตปิแม้ผู้ภควตาอันพระผู้มีพระภาคเจ้าโอวัทิโตตรัสสอนแล้วภควตาโอวัทิโตปิแม้ผู้อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสอนแล้ววจเนหิด้วยพระดำรัสทั้งหลายขีดอาทีหิมีพระดำรัสอิติว่าเทวทัตตะดูก่อนเทวทัตสังฆเพโทอันว่าการทำลายซึ่งสงฆ์คารุโกเป็นกรรมหนักโขแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ขีดอาทีหิเป็นต้นอนาทยิตวาไม่เอื้อเฟื้อแล้ววจนังซึ่งพระดำรัสสัตถุของพระศาสดาปักกันโตหลีกไปแล้วทิศวาเห็นแล้วอานันทังซึ่งพระอานนท์อายุสมันตังผู้มีอายุจรันตังผู้เที่ยวไปอยู่ ราชคเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์ ปิณฑายะเพื่อก้อนข้าว อาหากล่าวแล้วอิติว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ อาวุโสผู้มีอายุ อชัตตเคทานิ ในการนี้มีวันนี้เป็นเบื้องต้น อหังอันว่าเรากริสามิจะกระทำอุโปสถัง ซึ่งอุโบสถ กริสามิจะกระทำสังฆกรรมัง ซึ่งสังฆกรรม อัญญตระเว้นภควตาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าเอวะนั่นเทียว อัญญตระเว้นภิกขุสังฆาจากหมู่แห่งภิกษุอิติดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระอาโรเจสีกราบทูลแจ้งแล้ว อัตถังซึ่งเนื้อความตังนั้นภควโตแก่พระผู้มีพระภาคเจ้า สัทธานว่าพระศาสดาวิทิตวาทรงทราบแจ้งแล้ว ตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั้น อุปันนธรรมสังเวโคเป็นผู้มีความสลดในธรรมเกิดขึ้นแล้ว หุตวาเป็น ปริวิตเกตวาทรงปริวิตกแล้วอิติว่าเทวทัตโตอันว่าเทวทัตกโรติย่อมกระทำปัจจนกรรมังซึ่งกรรมเป็นเหตุไม่ อวีจิมหิในนรกชื่อว่าอเวจี อัตโนของตน อนัตถนิสิตังอันอาศัยซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์ โลกัสสะแก่โลก สเทวกัสสะอันเป็นไปกับด้วยเทวโลกอิติดังนี้ วัตวาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้อิติว่า ยานิกัมมานิอันว่ากรรมทั้งหลายเหล่าใด อสาทูนิเป็นกรรมไม่ดีจะด้วย อหิตานิเป็นกรรมไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลอัตโนแก่ตนจะด้วยโหนติย่อมเป็น ตานิกัมมานิอันว่ากรรมทั้งหลายเหล่านั้น สุกรานิเป็นกรรมอันบุคคลพึงกระทำโดยง่าย โหนติย่อมเป็น ยังกัมมังอันว่ากรรมใดเวแล หิตังเป็นกรรมเป็นประโยชน์เกื้อกูลจะด้วย สาธุงเป็นกรรมดีจะด้วยโหติย่อมเป็นตังกัมมังอันว่ากรรมนั้นเวแล ปรมัตทุกรังเป็นกรรมอันบุคคลพึงกระทำโดยยากยิ่งโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อุทาเนสิทรงเปล่งแล้วอุทานังซึ่งอุทานอิมังนี้ปุณะอีกอิติว่า สาธุอันว่าความดี สาธุนาสุกรัง สุกรังเป็นกรรม สาธุนาอันคนดี สุกรังกระทำได้โดยง่าย สาธุนาสุกรังเป็นกรรมอันคนดีกระทำได้โดยง่ายโหติย่อมเป็น สาธุอันว่าความดี ปาเปนะทุกรัง ทุกรังเป็นกรรม ปาเปนะอันคนชั่ว ทุกรังกระทำได้โดยยาก ปาเปนะทุกรังเป็นกรรมอันคนชั่วกระทำได้โดยยาก โหติย่อมเป็น ปาปังอันว่าความชั่ว ปาเปนะสุกรัง สุกรังเป็นกรรม ปาเปนะสุกรังเป็นกรรมอันคนชั่วกระทำได้โดยง่าย โหติย่อมเป็น ปาปังอันว่าความชั่ว อริเยหิทุกรัง ทุกรังเป็นกรรม อริเยหิอันพระอริยเจ้าทั้งหลาย ทุกรังกระทำได้โดยยาก อริเยหิทุกรังเป็นกรรมอันพระอริยเจ้าทั้งหลายกระทำได้โดยยาก โหติย่อมเป็นอิติดังนี้